สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Nunew Crazy Car วันนี้นะครับ ผมก็ได้มีโอกาสมาพักผ่อนต่างจังหวัด โดยผมได้วางแผนไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ว่าอยากจะขึ้นดอยมาพักผ่อนนอนสัก หนึ่งถึงสอง คืน ผมได้เลือกเดินทางไปจังหวัดหนึ่ง ซึ่งมีหลายคนได้กล่าวไว้ว่ามันคือสวรรค์บนดิน ที่ใครๆก็อยากเดินทางมา นั่นก็คือ ภูทับเบิก หรือเขาค้อ ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลวังบาล อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ และที่พักที่ผมได้เลือกมาพักในวันนี้ก็คือ วิมานเมฆภูทับเบิก เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆกันเลยครับ ต่อจากนี้เราไปชมด้านในบ้านพักได้เลยครับ คำเตือนนะครับ คำเตือน ซองขนมต่างๆนะครับ ที่เราซื้อจากร้านสะดวกซื้อหรือร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ หรือพวกน้ำอัดลมนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ตอนที่เราซื้อมานะครับ บรรจุภัณฑ์มันจะไม่พองขนาดนี้นะครับ แต่พอเรานำขึ้นมาที่ภูทับเบิกนะครับ กลับกลายเป็นว่าบรรจุภัณฑ์ของเรานะครับ จะมีอากาศอยู่ข้างในเยอะกว่าปกตินะครับ แล้วอาจจะทำให้ขนมหรือน้ำอัดลมระเบิดได้นะครับ ต้องระวังกันด้วยนะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้นะครับ คือถนนที่เราได้ขับรถผ่านมา เพื่อมายังที่พักแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ บริเวณที่พักก็จะมีปุยเมฆหมอกลอยผ่านไปผ่านมาทุกนาทีนะครับ เหมือนกับว่าเราอยู่บนสวรรค์ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับเห็นไหมครับ เมื่อกี้นะครับ ยังไม่เห็นมีเมฆมีหมอกขนาดนี้เลยครับ แต่ตอนนี้ที่พักได้โดนปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศด้านบนก็เย็นมากนะครับผม ส่วนวิวตรงนี้คือด้านหลังที่พักที่เขามีไว้สำหรับนั่งทานข้าว ดินเนอร์ นั่งดูวิวของพื้นที่ราบ ดูแล้วช่างสวยงามมากครับ ขณะนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาที ขณะนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วครับ เป็นภาพที่สวยงามจริงๆครับผม แล้วในที่สุดเราก็ถึงเวลามื้อค่ำนะครับผม ผมขอตัวไปนอนพักผ่อนก่อน ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าสายๆนะครับ ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้านาที อากาศสดชื่นมากๆ สำหรับวันนี้นะครับ เวลาของผมที่ได้มาพักผ่อนณสถานที่แห่งนี้ได้หมดลงแล้ว ขอตัวเก็บของและเช็คเอาท์ก่อน เพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนา ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆคนไหน อยากลองมาสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้ ก็แวะเชิญมาได้นะครับที่วิมานเมฆภูทับเบิก และฝากติดตามผมด้วยนะครับ ฝากกด Like กด Share กด Supscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับทริปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน ทริปหน้าถ้าผมจะไปเที่ยวที่ไหน จะมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ บ๊ายบาย